เมื่อหลานจะขโมยสูตรลูกชิ้นสุดหวงแหนของอาม่ามาทำเงินล้าน EP 10
วันนี้เราจะพามาดูเบื้องหลังก่อนจะเป็นลูกชิ้น กับการเลือกวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ กุ้งนั่นเอง ซึ่งการเลือกกุ้งแน่นอนว่าต้องพาเจ้าของสูตรมาช่วยเลือกด้วย
วันหยุดก็เลยพาอาม่าออกมาเดินตลาดไทค่ะ
แอบสงสารแกเหมือนกันนะ เพราะว่าตลาดไทอะกว้างมาก แต่อาม่าต้องช่วยหนูก่อน และที่ต้องลากอาม่ามาด้วยอะ
ก็เพราะอยากให้อาม่ามาช่วยเลือกกุ้งที่แกซื้อไปทำลูกชิ้นเป็นประจำ
อยากรู้ว่าแกเลือกยังไง ซึ่งก็เบสิกเลย อาม่าบอกว่าอาม่าจะเลือกกุ้งที่สด ตาใส สีไม่ซีด ตัวใส ไม่เหม็นคาว เนื้อแน่น เด้งสู้มือ ตอนใช้นิ้วกดเนื้อกุ้งต้องคืนตัวเร็ว และไม่ใช่แค่จะมาดูวิธีเลือกกุ้งของอาม่าเท่านั้นนะ เรายังมาหาดีลร้านที่จะสามารถจัดส่งกุ้งในปริมาณและตามสเปคที่เราอยากได้ไว้อีกด้วย ซึ่งก็ต้องคุยกับหลาย ๆ เจ้าเลย
ไม่ใช่แค่เดินตลาดไทวันนี้นะ ต้องหาร้านที่ให้ราคาที่เหมาะสม
และส่งกุ้งในสเปคที่เรา list ไว้ตามวันเวลาที่ตกลงดีลกัน แต่เผื่อหลายคนสงสัยว่าทำไมลูกชิ้นกุ้งของเราไม่ใช้กุ้งหัก เพราะยังไงก็ต้องเอามาบดอยู่ดี มันจะได้ราคาที่ถูกกว่าหรือเปล่า ต้องบอกว่าเราเคยลองเอากุ้งหักมาทำลูกชิ้นดูแล้ว ซึ่งรสชาติมันไม่เหมือนเดิมเลย แบบเดิมที่เป็นกุ้งเต็มตัวสูตรอาม่าคืออร่อยกว่ามาก เลยตัดใจยอมกลืนเลือดหน่อย ใช้กุ้งเต็มตัว ถึงแม้ต้นทุนมันจะสูง แต่เราก็อยากให้ทุกคนอะได้กินลูกชิ้นกุ้งที่อร่อยตามต้นตำรับของอาม่าแท้ๆ ไม่อยากให้เสียชื่อสูตรอาม่าตามที่เราสัญญากับแกไว้ ยังไงก็ฝากรออุดหนุนลูกชิ้นกุ้งหลานอาม่าด้วยนะคะ
รอหน่อยนะ แพคเกจจิ้งเรากำลังผลิตอยู่